บ้านเดี่ยวสุดคุ้ม ใกล้ถนนเส้นหลัก ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี ราคาเพียง หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท บ้านมีพื้นที่กว้างขวาง เนื้อที่เยอะ ตั้งแต่ ห้าสิบถึงเก้าสิบแปด ตารางวา แถมฟรีค่าโอน เหล็กดัด และมุ้งลวดให้ทั้งหลังเลยค่ะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงรับแขกที่กว้างมากค่ะ ราคานี้มาพร้อมกับที่จอดรถให้แล้วนะคะ มาดูห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัวอยู่บริเวณหน้าบ้าน ห้องนอนที่สอง และห้องนอนที่สาม ทั้งสองห้องนอนให้พื้นที่มาแบบใหญ่ๆเลยค่ะ ด้านหลังบ้านต่อเติมเต็มพื้นที่และปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ ทำเป็นห้องครัวไทยด้านนอกได้อย่างสบายๆเลย บริเวณรอบบ้านและหน้าบ้านมีพื้นที่ใช้สอยกว้างค่ะ โครงการปูหญ้าให้เรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้เปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน นัดหมายผ่านเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ และไม่อยากพลาดบ้านราคาถูก ทำเลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจ Piyasub Property ไว้ด้วยนะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงเรา Piyasub Property